สวัสดียามสายๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสวนบ้านรักนะครับ วันนี้ก็เล่นขี้ครับวันนี้ คอกวัวของเราเริ่ม เริ่มแฉะแล้วครับ เริ่มชื้นๆแล้ว ผมก็จะขน เอาขี้วัวกับ ฟางและเศษหญ้าแห้งที่ผมใช้ เอามาลองคอกนะครับ ให้แห้งออกไปทำปุ๋ยหมักนะครับ ก็ใช้ เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ขี้วัวกับฟางตัวนี้ประมาณเดือนหนึ่ง ผมก็ตั้งใจว่าทุกหนึ่งเดือนผมก็จะขนออกไปทำปุ๋ยหมัก เพราะว่าถ้าเก็บไว้เยอะ ปีหนึ่งขุดทีหนึ่งเหนื่อยครับ คนเดียวทำคนเดียว ทยอยทำ ขนาดนี้ดีกว่าก็ขนออกไปแล้วก็ หาเศษฟางแห้ง มาใส่ ใหม่ครับ แล้วก็เดือนหน้าก็วัวขี้ทับ แล้วก็โปะฟางขี้ทับก็โปะฟางเดือนหน้าก็ขนออกไป ทำอีกเดือนละกองนะครับ นี่ก็เริ่มชื้นแล้ว เดี๋ยวผมจะหามุมตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับเอาลืมให้ดู พาหนะในการขนย้ายของเราครับ นี่รถดำประจำสวน ขนกับข้าวก็อยู่นี่ ขนลูกก็อยู่นี่ ขนขี้วัวก็อยู่นี่ครับ ขนฟืน ขนได้ทุกอย่าง เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องไว้ในข้างในนะครับ เพราะว่าข้างนอกแดดร้อน สายแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกองปุ๋ยหมักของเรา ขนมา จากคอกวัว ก็ขึ้นกองไว้นะครับ พยายามจะให้กองสูงกว่านี้อยู่แต่ว่า หมดแล้วครับฟางกับขี้วัวที่ผสมผสมกันอยู่ในคอกหมดแล้ว จริงๆก็ควรจะให้กองสูงสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรอันนี้ก็เกือบ หนึ่งจุดห้า แล้วครับก็น่าจะพอได้ เพราะว่าถ้ากองสูงแล้ว เวลาจุลินทรีย์เขาย่อยสลายปุ๋ยหมักนะเขาจะเกิดความร้อนและไอเขาจะลอยขึ้นข้างบนแก๊สจะลอยขึ้นข้างบนและจะดูดออกซิเจนเข้าข้างล่างนะครับ จะทำให้กองปุ๋ยหมักของเรา ไม่มีกลิ่นเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ดี จะย่อย ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับแต่ว่าเขาต้องการออกซิเจนในการย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์ เดี๋ยวผมก็จะ ตอนเย็นๆนั่นแหละครับผมจะต่อสปริงเกอร์น้ำขึ้นไปไว้ ข้างบนกอง ต้องรดน้ำตลอดครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะ ย่อยสลายเป็นดินเป็นปุ๋ยได้แล้วก็ใช้ได้ ก็จะต่อสปริงเกอร์ขึ้นไปไว้ข้างบนตรงนู้นปล่อยทิ้งไว้ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า เวลาหมักแล้วเขาจะเกิดความร้อน ก็มีที่ว่างตรงนี้ มันอยู่ใกล้ต้นลิ้นจี่ของเรา ใกล้ต้นไม้ก็คาดว่ามันกองไม่ใหญ่ก็คงจะไม่เกิดความร้อนมากก็คงจะไม่กระทบต้นไม้มากนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ